สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอยพิเศษนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมคิดครั้งแรกนะครับ ฮานอยพิเศษก็มีสูตรเข้าสามตัวตรงนะครับ แต่ว่าผมจับให้ไม่ถูก ก็เลยเอามาใช้ต่อนะครับ สูตรที่เข้าสามตัวตรงนะครับ ก็เอามาคิดต่อได้หลักร้อยตามนี้นะครับ เอาสามตัวบนมาบวกกันทั้งหมดแล้วลบด้วยหนึ่งทุกบรรทัดนะครับ ทุกงวดนะครับ ส่วนหลักสิบ หลักสิบ หลักสิบใช้หลักหน่วยบนลบห้านะครับ หลักหน่วยใช้หลักสิบล่างลบด้วยสามนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเลขทั้งสามหลักนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูสูตรที่ที่มีเข้านะครับสามตัวที่ผมคิดไว้เมื่อวานนะครับ อ่าไม่ใช่เมื่อวานก็คือ ที่คิดไว้งวดที่แล้วนี่นะฮะ ฮานอยพิเศษออกเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ หลักร้อยนะครับ รอเรือมีเลขเจ็ด หลักสิบมีเลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วยมีเลขแปดนะครับ ผมเอาสามสูตรนี้มาคิดนะครับ ก็ดัดแปลงนิดหน่อยได้เป็นได้เป็นสูตรนี้ ร้อยสิบหน่วยที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ก็จับออกมาได้ตามนี้นะฮะหลักร้อยจริงๆเรียงนะครับ ศูนย์ หนึ่ง อ่า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ หลักสิบ สาม สอง เจ็ด ห้า หก หลักหน่วย ห้า สี่ สาม สอง นะครับ ผมจับเลขสองตัวให้ให้ได้ตามนี้นะฮะ ใครชอบเลขไหนก็เซฟไว้นะครับ แล้วลองเอาไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆดูนะครับ ก็ไปแบบเร็วๆนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณมาก ครับ สวัสดีครับ